Merry Christmas เที่ยวกันนะคะ พระจันทร์บนพระจันทร์ พระจันทร์ซันต้า ซันต้าอยู่บนฟ้า เราไปเที่ยวกันนะคะ ซันต้าซันต้า เดินเที่ยว ดูซันต้า นี่ค่ะบรรยากาศ Merry Christmas นะคะบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เราจะพาไปเที่ยว ริมน้ำปิงนะคะตอนนี้อยู่ที่ โคเหล็กนะคะ บรรยากาศดีมากรถเต็มถนนเลยนะคะวันนี้ ปาร์ตี้ Merry Christmas กันนะคะ เราจะมา ข้ามถนนนะคะ เราพาข้ามถนน ชมบรรยากาศ ข้างล่างนี้มีอะไรไม่รู้ ค่ะ ไปดูบรรยากาศ นี่มี ไซเรน พาไปชมบรรยากาศ Merry Christmas นะคะทุกคนมีความสุขมากๆเลย ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศ ริมน้ำปิงกันค่ะ ว้าว น่าเลยค่ะ พาไปฟังเพลง ริมน้ำปิงนะคะ เราไปดูคอนเสิร์ตกัน คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต น้ำปิงนะคะ โอ้ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย เห็นพระจันทร์ไหมคะ พระจันทร์สวยมากเลย บรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นสบายนะคะ อยู่ที่ขัวเหล็ก ท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระจันทร์ขึ้นเสี้ยวนะคะ บรรยากาศก็ สนุกมีความสุขมากเลยนะคะ รถเยอะมาก อยู่ไกลๆชมนะคะ ข้างหน้าก็มีคอนเสิร์ต รถบนขัวเหล็กก็เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็รถเต็มพาน พามาเที่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะมีเรือ พานักท่องเที่ยว ทานอาหารในเรือแล้วก็ ล่องเรือรอบแม่น้ำปิงนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ใครอยากมาเชียงใหม่ตอนนี้นี่ ไม่ผิดหวังนะคะ รับรอง บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ มี ร้านอาหารเขา ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ เข้าไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวติด นี่ก็จะเป็น พาชมอากาศขัวเหล็ก นี่ก็จะมี ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ เชียงใหม่ เชียงใหม่ปลอดภัยนะคะ ทุกคน ก็ <coughs> มาเที่ยวกันได้นะคะ แบมพาเดิน ชมบรรยากาศริมน้ำปิง สวยงามมากเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นร้านอาหารขัวเหล็กนะคะ แอดขัวเหล็ก นั่นก็จะเป็น วัด วัดชัยมงคลนะคะ ริมน้ำปิงนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีการขุดลอกคลอง บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ เพลงโปรดป้าแบม คาสบลังกา เพราะมาก ไปฟังใกล้ๆนะคะ Kiss, still kiss in Casablanca. Kiss, still kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. Love much more each day time goes by. เพราะมากเลยนะคะ Kiss, still kiss, inside. Please come back to me, Casablanca. More each day time goes by. ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ที่ขัวเหล็กนะคะ รับสายยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวโทรกลับนะคะ Time goes by.
จบแล้วนะคะ จบแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ เพลงนี้ เพลงเพลงโปรดป้าแบมนะคะ เพลงนี้ชอบมาก คาสบลังกา มาเที่ยวได้นะคะเชียงใหม่ สวยงามบรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย คุณลุงถึงเชียงใหม่แล้วหรือยังคะคุณลุง ออกมาซื้อของแป๊บนึง อยากกินโรตี อยากกินส้มตำนะคะกลางคืนไม่มีส้มตำ อยากกินส้มตำแซ่บๆ ดูคลิปเพื่อนก็กินส้มตำ ออกมาหาส้มตำกินนะคะ ส้มตำแถวนี้ไม่มี เดี๋ยวเราจะไป หาส้มตำกินกันนะคะ แป๊บหนึ่ง ข้ามถนนก่อน ข้ามถนนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกือบไปแล้วพ่อลุง หัวเงี้ยค่ะ เกือบไปเกือบรถชนเลย ค่ะ มัวเงอมัวเงอ ตาไม่ดูรถนะคะเรา มัวข้ามซ้าย โอเคนะคะ ป้าแบมขอ กลับก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอดีกลับไป